สวัสดีครับพี่น้องครับ
เนี่ย
ไก่ฮอดแล้วครับตลาดดีๆ
รถตัดอะ โรจนะ
อำเภออุทัย นิคมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่ แล่นบทตลับขับตะนอนมา220 กิโลเมตร
ไปสาวหน่อย
ไก่พ่อเนาะ
ไปแล้ว
งอมเลย นึกว่ามาฮอดที่ว่าสวยป๊าดขนาดเฮาคันแรก9 โมงกว่า พออยู่พุ่นเลิกตี 2เนาะ
จิบแล้ว
น้อยๆโอ้แต่เมื่อคืนคนหลายคัก เพิ่นทยอยเข้ามาตอนดึกเลย
นี่แล้ว5 ทุ่มเบีย
5 4 5 ทุ่มเดี๋ยวจะมาเป็น
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
4,000รู้เรื่องมั้ง
แต่ว่าเห็นเขาขายเบียร์ได้หลายแท้ว่ะ ป๊า
หลายแล้ว
หลายหลังแท้ว่ะ เนี่ย
เอากับจนใน น้ำแข็งเบิด
เออ
ชั่วโมงเนาะ แข็งตั้งจากทางเนาะ
โอ้ก็เมืองท่องเที่ยวเขากินดีอยู่แล้วเนาะล่ะเนาะ
เบิดแล้ว
กินเหล้ากินเบียร์ดีอยู่แล้วเนาะพัทยาเนาะ
นี่ปฐมเนี่ย15
ธันวา
ธันวาหลังเขาเนี่ย
อยู่ไทยต้องเป็นงานอหย่างเพิ่นสักอย่างแล้วเนี่ยเบิ่งไฟหลักเพียงไหน
งานใหญ่อยู่เลย งานหลายมือเลย
แม่น ที่บ่มือสุดท้ายบ่ ปฐม โอ้ล้อแม็ก มือสอง
เออ มีป่าใช่ปะ
เออเมื่อวานตรงนี้ได้บ่เนี่ยเนาะ เรื่องฝ่ายสาวหน่อย
เนี่ยตลาดดีๆโรจนะ
วันที่ 7
อำเภออุทัย
ไหนล่ะบัดนี้ตลาดอะ ซ้ายมือหรือขวามือล่ะ
ต้องอยู่ซ้ายไหม
ซ้ายต้องเอียงซ้าย
เดินเดินจะอยู่ซ้ายมือ ฟังตรงข้ามนี่เป็นตลาด ยังมันปีไก่ ตลาดใหญ่แหละ
ช่วงมาตอนนั้นยังเปิดวงใหม่มาแม่นหรือ
แม่นปะ
แม่นบ่เอาเปิดวงใหม่เด้อเนาะ
ปีกายแล้วนะปีกายเลยไหม
บ่แม่นแม่น ที่พวกผมย่างนำหาเจ้าพวกเจ้าจอดนอนอยู่ปามิตีน่ะนะ เปิดวงหรือช่วงเปิดวงลง มา เดือนกันยาน่ะ
เปลี่ยนร้านขาย
อันทรง
รถดับเพลิงเป็นยังไง
นะ แนมหาร้านยาอีกเด้อ
โอ้ยอยู่หน้าตลาดก็ต้องมี
ตู้กดเงิน ยัง
ปลาเข่าผมปะ
โอ้ตู้ที่หลายแท้หนึ่ง
ทอดอยู่พี่นะ
โอ้โอ้ปลาปูปลาอย่างกับ
โอ้น้ำเจ็บแล้ว
อะไรแล้วล่ะ เอาไฟหลักที่อยู่ฝั่งพุ่นวะ หลักไฟอยู่ฝั่งพุ่นเขาหายไปแล้ว เนาะ เห็นบ่ล่ะ แนมซอยกันเด้อ
ร้านขายยังวะ ขายแต่น้ำ ร้านถ้าจำว่าผิดแต่เลี้ยวอยู่เนี่ยนี่นะรู้นะ
บ่แม่นหม้องนี้เด้อเนี่ย นี่ฮอดแล้วเนี่ยฮอดแล้ว โอ้เดือนนี้
โอ้ที่เหยียบอันนั้นก็แตก
นี่
เป็นพื้นนี่นะ ของนี่ประดับเหยียบพื้นแผ่นพื้นก็แตกตะสู้ตะใส
ฮอดแล้ว โอ้ ไปนะ
เอานี่คือแจ้งนี่ก็ว่านอนในห้องมา
เอาของผมเด้
อู้ ตลาดอยู่ฟังคนอันนี้มันเป็นเดินอันนี้ใช่
แต่เขามาเล่นอยู่เดือนนั่นเด้อ
ก็นั่นแหละ
ไม่ได้ฟังไหนฟังคน
น้อย นั่นไหนวะ
ไปนี่แล้วเนี่ยเลี้ยวไปนี่
แสดงว่าเขาต้องย่างข้ามไปกินคอทีนะ
แม่น
ห้องน้ำมัน
เอ้ยห้องน้ำหยอดเหรียญนี่
มีก็มี
อันนี้ใส่ได้บ่ล่ะ
ใส่ได้แล้วกลับมาเที่ยวก่อนนะครับ โอ้นี่จ้ะ
โอ้รถบัสไปจอดหน้าห้องน้ำเลยวะ แน่นอนนะวะ
เขาก็ที่ไปพุ่นคือกัน
แผ่นพื้นเห็นบ่เนี่ย
เออเห็น
เสีย
พูดเหรอ เออ ไปเขาพูดดีกว่า
มัน
สู่ที่นี่บ่ได้แล้วเนาะ
ไอ้เที่ยวก่อนที่เขามาจอบมาที่บ้านเฮียนี่
เออ
ไปเนี่ย
เงินที่บ้านเฮียนะ
เอาเนี่ยเลย ป่าบ่
แล้วว่าเดี๋ยวก่อน ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว หาหม่องจอดรถกันครับบัดนี้ ได้ไปหากินข้าวกินน้ำครับ โอ้ สนามกว้างดีครับ ให้เพิ่นมาเรียกก่อนครับว่าที่ให้ตั้งจุดใด กว้างหลาย จอดคนละมุมละแก่พี่น้องเอ้ย กินข้าวเสร็จแล้ว ห้องน้ำก็สะดวกสบายครับ โอ้ สองห้อง สองหม่อง โคตรใหญ่เลย มีสะพานลอยด้วยนะเนี่ย ที่ข้ามไปพุ่นก็ได้ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขบวนฮอดแล้วนะขบวน เอาใส่ละ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ